five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับเอาบทความจาก Niramintra Reddy นะฮะชื่อว่า Tiny Changes Big Results forty Daily Nano Habits for Happier Life นะครับ สี่สิบ นิสัยเล็กๆนะครับที่ทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งครับ ตอนส่องกระจกยิ้มให้ตัวเองบ้าง ข้อที่สองนะครับดื่มน้ำให้เยอะขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยดื่มน้ำไม่พอนะครับ ข้อที่สามฝึกกฎ ยี่สิบ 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 กับหน้าจอคือยังไงนะฮะเวลาเราดูหน้าจอ ยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยให้มองไปไกลๆ ยี่สิบ ฟุต คือ ยี่สิบ ฟุตก็คือไปไกลๆนะฮะให้มองไปทางอื่นไกลๆเนี่ยแล้วก็มองตรงนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีเพื่อให้สายตาได้พักนะครับ ข้อที่สี่นะครับ จดของที่คุณหรือคนก็ได้นะครับที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้หรือเรื่องราวก็ได้ที่คุณรู้สึกขอบคุณว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับจะเป็นหนึ่งข้อจะเป็นสามข้อก็ได้นะครับข้อที่ห้า นอนเป็นเวลา และไม่จับโทรศัพท์ก่อนนอนสักชั่วโมงหนึ่งหรือสี่สิบห้านาที ข้อที่หกฝึกการมองโลกในแง่ดีวิธีการฝึกคือเมื่อเราเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยถามตัวเองว่ามันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้หรือเปล่านะฮะข้อที่เจ็ดนั่งยืนและเดินในท่าที่ถูกต้องโดยเฉพาะการนั่งการนั่งในท่าที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยลดโอกาสในการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้อย่างมาก ข้อที่แปด plan ล่วงหน้าสำหรับพรุ่งนี้ว่าจะทำอะไรนะฮะใช้เวลาสักสองนาทีโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสามอย่างของวันนั้น ข้อที่เก้าเดินขึ้นบันไดแทนที่จะใช้ลิฟต์ในกรณีที่เดินพอไหวนะครับ ข้อที่สิบนะครับ อย่ากินของกินเล่นหรือถ้าต้องกินจริงๆให้กินของกินเล่นที่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าไม่กินได้เลยจะดีนะฮะข้อที่สิบเอ็ดครับทุกวันลองเข้านอนเร็วขึ้นสิบนาทีและตื่นเร็วขึ้นสิบนาทีจนกระทั่งหาเวลาที่เหมาะสมของคุณได้ข้อที่สิบสองทุกคืนใช้เวลาประมาณสักสองนาทีในการสะท้อนและตกผลึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ข้อที่สิบสามลองกิจกรรมใหม่ๆบ้างนะครับเช่นปลูกต้นไม้ปลูกผักวาดรูปเล่นกีตาร์ข้อที่สิบสี่เช็ดหน้าจอจัดของของพื้นที่ทำงานของคุณนะครับโดยเฉพาะหน้าจอเนี่ยหลายคนไม่ค่อยได้เช็ดเท่าไหร่นะฮะข้อที่สิบห้า อ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้าก็ได้นะครับวันละไม่กี่หน้าก็ได้แต่ขอเป็นหนังสือที่ดีข้อที่สิบหกลองฝึกการหายใจแบบสี่ เจ็ด แปดนะฮะ คือหายใจสี่วินาทีเข้านะครับเจ็ดวินาทีค้างไว้และแปดวินาทีเนี่ยในการหายใจออกนะครับข้อที่สิบเจ็ดครับสวดมนต์หรือว่าลองทำอะไรแบบนี้กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่เรานับถือนะครับอยู่เป็นประจำไม่ต้องเยอะแต่นิดหน่อยพอนะฮะ ข้อที่สิบแปดนะครับนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ย้อนกลับไปดูว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราภูมิใจกับตัวเองหรือเปล่าข้อที่สิบเก้านะครับ ยกโทรศัพท์หาคนที่เรารักข้อที่ยี่สิบนะครับ ดูสารคดีบ้างนะฮะยี่สิบเอ็ดนะครับ ฟลอสฟันเสมอนะฮะ ยี่สิบสองดูแลตัวเองในแบบที่คุณชอบบางคนอาจจะชอบแมสหน้าตอนกลางคืนอะไรแบบนี้พวกเนี้ยมันส่งผลดีต่อสภาพจิตใจของเรามากนะครับ ยี่สิบสามฝึก deep listening ต่อไปนี้ตั้งเป้าเลยว่าเดี๋ยวใครพูดกับเราเนี่ยลองตั้งใจฟังเขามากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ฝึกการเมตตากับตัวเองยี่สิบห้านะครับมาดูซิว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราตั้งอะไรไว้นะฮะแล้วตอนถึงตอนนี้เนี่ยมันทำไปได้ขนาดไหนแล้วยี่สิบหกครับลองคุยกับคนแปลกหน้า ยี่สิบเจ็ด ลองเรียนคำใหม่ๆเอาแค่คำเดียวพอในภาษาที่คุณสนใจนะฮะเช่นเราสนใจภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเรียนหนึ่งคำพอวันหนึ่งอะเรียนคำเดียวพอนะครับ ยี่สิบแปด ฝึกให้อภัย นะครับยี่สิบเก้า ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เราใช้เวลาดีหรือยังถ้ายังไม่ดีเราจะทำยังไงให้ดีขึ้นนะครับ สามสิบจด small win ของวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดลองดูว่าวันนี้อารมณ์ของเราเป็นยังไงบ้างลองสังเกตตัวเองดูและถ้าวันนี้มันยังทำได้ไม่ดีเราไปเหวี่ยงใส่คนเนี่ยเราจะฝึกเรื่องนี้ให้พรุ่งนี้ดีขึ้นได้ยังไงสามสิบสองนะครับขอบคุณคนอื่นให้เยอะขึ้นนะฮะ สามสิบสามนั่งสมาธิ แล้วก็โฟกัสที่ลมหายใจ สามสิบสี่ ลองตั้งใจว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นคนที่มีเมตตากับผู้คนมากขึ้น สามสิบห้านะครับ กอดแม่กับพ่อแน่นๆ สามสิบหก ฝึกการกินอย่างมีสติรู้ว่ากินอะไรอยู่รู้รูปทรงของมันรู้รสชาติของมัน สามสิบเจ็ดนะครับเดินไม่ต้องนานแต่ขอให้เดินในธรรมชาติเท่าที่เราพอจะหาได้สามสิบแปดลองสะท้อนดูซิว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันยังจริงอยู่หรือเปล่าสามสิบเก้าลองโฟกัสในการอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด และข้อสี่สิบนะครับขอบคุณชีวิตที่ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นไม่มันไม่เป็นบทเรียนมันก็เป็นเหมือนกับ ทรัพย์สมบัติที่คอยทำให้เราแข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที